เรื่องราวแห่งความฝันและการทำนายฝันมีมานานมากแล้วในสังคมไทย ความฝันสามารถบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตที่จะเกิดขึ้น ซึ่งความฝันจะเป็นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับโชคชะตาและวาสนาของแต่ละบุคคล วันนี้ Dreamer ทำนายฝันจะมาทำนายความฝันของคุณกัน หากคุณฝันว่าเห็นต้นไม้ใหญ่ ทำนายว่าจะมีโชคมีลาภเข้ามา โชคลาภที่เข้ามาจะมีคนนำมาให้ ระยะนี้จะเป็นที่รักของผู้ใหญ่ หากติดขัดหรือมีปัญหาอะไรควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา ช่วงนี้คุณมีดวงในเรื่องของการเสี่ยงโชค ความรักคนโสดในช่วงนี้จะมีคนผ่านเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะจนลายตา พยายามคัดสรรเลือกเฟ้นคนที่จะคุยด้วยก็จะดี เพราะมีโอกาสจะเจอการหลอกลวงให้เสียใจ ส่วนคนมีคู่คุณต้องหนักแน่น ไม่หึงหรือหวงมากไปจนเกิดปัญหาบ้านแตก แต่ถึงกระนั้นเองคุณเองก็ควรที่จะไม่ปล่อยปะหรือไม่เอะใจสงสัยอะไรเลย เพราะคู่ของคุณนั้นค่อนข้างที่จะเจ้าชู้ และอาจมีเผลอไผลแอบไปชอบใครอยู่ก็เป็นได้ ดวงการเงินการงาน การเงินมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ซึ่งโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนัก ด้านการงานมีปัญหาให้ต้องแก้ไขและสร้างความหนักใจบ้าง แต่คุณก็จะจัดการสะสางปัญหาเหล่านี้ได้ไม่ยาก หากคิดจะเปลี่ยนงานก็สามารถทำได้และไปได้ดี มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน เลขมงคลให้โชค หนึ่งสอง หนึ่งสาม และ หนึ่งแปด ความฝันคือการแสดงออกของความนึกคิด ความรู้สึก และเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในสมอง ในขณะที่เรากำลังนอนหลับอยู่ คนเรามักจะฝันกันคืนละสองครั้งหรือสามครั้ง แต่มีเพียงบางคนเท่านั้นที่จดจำความฝันของตัวเองได้ ดังนั้นความฝันจึงสามารถใช้ในการทำนายเหตุการณ์ดีร้ายล่วงหน้าได้ ในการฝันแต่ละครั้งเมื่อรู้สึกตัวตื่นแล้ว ไม่ควรลุกจากที่นอนทันทีทันใด เพราะเรื่องราวที่อยู่ในฝันนั้นอาจจะเลือนหายไป หรือความจำอาจคลาดเคลื่อนได้ ดังนั้นเราจึงควรนอนต่อไปอีกสักครู่หนึ่ง แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาทบทวนความฝันนั้น พร้อมกับดูคำพยากรณ์ตามตำราทำนายฝันต่อไป ขอบคุณที่รับชมรับฟัง Dreamer ทำนายฝัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ